ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิธีปล่อยวางเพื่อให้ชีวิตมีความสุขมาฝากครับ สังคมในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายและรีบเร่ง ทำให้หลายๆคนต่างใช้ชีวิตอย่างจริงจังมากขึ้น จนทำให้เกิดความเครียด ซึ่งบางครั้งความเครียดเหล่านั้น ก็เกิดขึ้นจากที่เราเก็บหลายสิ่งหลายอย่างมาคิดมาก และคาดหวังไว้มากจนเกินไป ยิ่งแบกไว้นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระทบทั้งต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกาย ซึ่งความเครียดเหล่านั้นหากเรารู้จักปล่อยวาง แล้วมองข้ามข้อเสีย และให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆแทน และลองเปลี่ยนมุมมองด้วยวิธีใหม่ๆดูเราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจมากขึ้น ข้อคิดที่ทำให้เราปล่อยวาง จากความเครียดได้นั้นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ หนึ่ง เลิกกังวลในสิ่งที่คนอื่นคิด ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พอใจกับทุกคน ดังนั้นอย่าไปใส่ใจสิ่งที่คนอื่นคิดให้มาก เพราะยิ่งเราคิดและแคร์ในสิ่งที่คนอื่นคิดมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราเครียดมากขึ้นเท่านั้น และทำให้เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้อย่างเต็มที่ แถมบางครั้งที่เราเก็บคำพูด หรือสิ่งที่คนอื่นคิดมาเป็นอารมณ์ หรือมาทำให้เราคิดมาก ก็อาจจะทำให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นล้มเหลวได้ เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็น มากกว่าจะใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่นครับ สอง หัดมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆบ้าง เมื่อเรารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เล็กน้อย กำลังอยู่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดได้ เพราะเราเอาแต่ใส่ใจกับความผิดพลาดเหล่านั้น จนลืมมองถึงหลายอย่างที่กำลังไปได้ดี ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีค่ามากกว่าที่เราจะเอาเวลามาเครียดกับสิ่งผิดพลาดที่อาจส่งผลทำให้เราท้อถอย ดังนั้นลองมองข้ามสิ่งผิดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นไป และขอบคุณสิ่งดีๆที่ยังเหลืออยู่จะดีกว่าครับ สาม เลิกเจ้ากี้เจ้าการ หลายๆครั้งเพื่อให้สิ่งที่เราทำประสบความสำเร็จ ก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ออกคำสั่ง และกลายเป็นคนจอมบงการไปโดยไม่รู้ตัว แต่ว่าบางสิ่งยิ่งเราพยายามบงการให้เป็นไปในทางที่เราต้องการเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้สิ่งที่ทำล้มเหลว และเมื่อเราไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร ก็จะทำให้เรารู้สึกเครียด และรู้สึกเหมือนไม่มีทางออก ดังนั้นเราควรปล่อยให้เป็นไปในทางที่ควรจะเป็น และยอมรับให้ได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงแม้ว่าอาจจะดูเหมือนว่าเราท้อและยอมแพ้ แต่จริงๆแล้วการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางที่เป็นนั้น เป็นทางออกที่ดีที่สุด และยังทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นอีกด้วยครับ สี่ อย่าเสียเวลากับคนผิดคน บางคนนั้นอาจจะต้องเสียเวลาไปหลายปี ให้กับคนที่ไม่เคยให้ความสำคัญ หรือให้ความเคารพเราเลย ซึ่งทำให้เราต้องพลาดโอกาสสำคัญหลายอย่างที่ควรจะเป็นของเราไปอย่างน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นหากรู้สึกว่าคนที่เรากำลังทุ่มเท และใส่ใจอยู่นั้น กำลังทำให้เราเสียโอกาสและเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ เราก็ควรจะเดินออกมาและก็เลิกนึกถึงคนเหล่านั้น เอาเวลาที่เราเคยใช้กับคนผิดคนไปทำอะไรที่สร้างสรรค์ และทำให้ตัวเองดีขึ้นจะดีกว่าครับ ห้า ลืมกับอดีตที่เลวร้าย บาดแผลและความทรงจำที่เจ็บปวดนั้น เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ก้าวหน้า แต่ยังพานทำให้เราจมปลักอยู่กับความโศกเศร้าและความเครียดอีกด้วย ซึ่งไม่ใช่ความคิดที่ดี แม้แต่น้อยที่จะเก็บเอาไว้ เราควรปล่อยวางลงเสีย ทิ้งเอาไว้ข้างหลัง แล้วเดินต่อไป หากสิ่งเหล่านั้นคือความผิดพลาดที่เราไม่อาจให้อภัยตัวเองได้ ก็ควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้อภัยตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีแรงลุกขึ้น เดินต่อไปอีกครั้งครับ หก เปิดใจมองโลกให้กว้างขึ้น ในปัจจุบันนี้อาจจะมีหลายคนที่ตัดสินผู้อื่น เพียงเพราะสิ่งที่ตาเห็น ไม่ใช่ในสิ่งที่เป็น ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดี และยังทำให้หลายๆคนพลาด ในสิ่งที่แสนสวยงามไปโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นลองเปิดใจแล้วมองให้กว้างขึ้น เลิกตัดสินคนอื่นจากภายนอก แล้วมองลงไปในจิตใจของพวกเขาจะดีกว่า บางทีเราอาจจะพบว่า ผู้คนและเหตุการณ์ที่ดูเลวร้ายอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ครับ เจ็ด อย่าปล่อยให้ความขัดแย้งบานปลาย บางครั้งความเข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะบานปลายใหญ่โตได้ ถ้าหากปล่อยทิ้งเอาไว้ ทางที่ดีที่สุดคือ หากเราและคนรักเกิดการเข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อย ก็อย่าให้สิ่งเหล่านั้นทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกัน เพราะสิ่งดีๆเหล่านั้นมีค่าเกินกว่าที่จะสูญเสียไป เพียงเพราะความเข้าใจผิดเล็กน้อย อย่าให้ความคิดผิดๆที่ทำให้เราและอีกฝ่ายเข้าใจผิดกัน กลายเป็นชนวนของจุดจบความสัมพันธ์ และก็คงไม่ยากเกินไป ถ้าเราจะเอ่ยคำว่าขอโทษครับ แปด ไม่มีคำว่าผิดที่ผิดเวลา ความคิดที่ว่าสิ่งที่เราพบเจอนั้นช่างเกิดขึ้นผิดที่ผิดเวลาเสียเหลือเกิน เป็นความคิดที่เราควรจะโยนทิ้งไปเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาและสถานที่เหล่านั้น ต่างก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดขึ้น และไม่ใช่ความผิดพลาดอย่างแน่นอน ดังนั้นหากมีอะไรเกิดขึ้น ในเวลาที่คุณไม่คาดคิด อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ควรเกิดขึ้น แต่ควรจะขอบคุณด้วยซ้ำที่สิ่งเหล่านั้นได้เกิดขึ้น เพราะปัญหาต่างๆจะทำให้คุณเติบโตขึ้นไปอีกขั้นครับ เก้า เคารพตนเองให้มากขึ้น ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเรา สิ่งที่ไม่ควรขาดหายไป ก็คือการเชื่อมั่นในตัวเอง และการเคารพตนเอง เพราะถ้าหากเราไม่เชื่อมั่น และเคารพตัวเอง ก็คงจะไม่มีใครเชื่อ และมั่นใจในตัวเราอย่างแน่นอน คนทั้งโลกอาจจะหันหลังให้เราได้ แต่เราไม่ควรหันหลังให้กับตนเอง ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุด ให้ความเคารพตนเองให้มากกว่าเดิม รับรองว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม การปล่อยวางเพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น คงไม่ยากเกินความสามารถของเรา เพียงแต่เราต้องเริ่มลงมือทำด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนมุมมองความคิด ยากที่จะทำ แต่ถ้าหากทำได้แล้ว รับรองว่าชีวิตของเราจะมีความสุข และไม่ต้องมานั่งกังวลกับสิ่งวุ่นวายที่วนเวียนอยู่รอบตัวเราอย่างแน่นอนครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขกับชีวิต คิดทำสิ่งใด ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองครับติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ